สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องวัฏจักรนะคะ ก็ยังอยู่ในบทที่ 1 วัฏจักรน้ำค่ะ แล้ววันนี้มาในตอนสรุปบทที่ 1 วัฏจักรน้ำ ในหน่วยที่ 4 เรื่องวัฏจักรนั้นนะคะ ก็มีบทย่อยด้วยกัน 2 บทค่ะ ก็คือบทที่ 1 วัฏจักรน้ำ และบทที่ 2 วัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาว แล้ววันนี้ครูก็จะมาสรุป บทที่ 1 วัฏจักรน้ำค่ะ สำหรับวัฏจักรน้ำเรื่องแรกก็คือแหล่งน้ำบนโลกนะคะ นักเรียนคงจะจำแผนภาพนี้ได้ ก็คือเราให้น้ำจำนวน 20 ขวด เป็นตัวแทนของน้ำทั้งหมดบนโลกค่ะ ก็คือร้อยละ 100นะคะ และเราก็แบ่งน้ำ 19.5 ขวด เป็นตัวแทนของน้ำเค็มค่ะ ก็คือร้อยละ 97.5 แหล่งน้ำเค็มก็ได้แก่มหาสมุทรและทะเลค่ะ ซึ่งมีปริมาณมากเลยนะคะ และอีก 0.5 ขวดค่ะ เป็นตัวแทนของน้ำจืดค่ะ น้ำจืดนั้นก็มีอยู่เพียงร้อยละ 2.5 นะคะ และแหล่งน้ำจืดยังแบ่งได้อีกค่ะ แบ่งเป็นน้ำปริมาณ 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งจะเป็นตัวแทนของน้ำจืดที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ มีอยู่ร้อยละ 1.75 ได้แก่แหล่งน้ำที่ไหนบ้างคะ ก็ได้แก่ธารน้ำแข็ง ชั้นดินเยือกแข็งคงตัว น้ำแข็งใต้ดิน ความชื้นในบรรยากาศ และน้ำในสิ่งมีชีวิตค่ะ และอีกส่วนหนึ่งของน้ำจืดนะคะ ก็คือปริมาณ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะเป็นตัวแทนของน้ำจืดที่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ คิดเป็นร้อยละ 0.75 เป็นน้ำจากแหล่งไหนบ้างคะ ก็ยังแบ่งได้อีกนะคะ แบ่งเป็นน้ำ 148 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เป็นตัวแทนของน้ำจืดที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีนะคะ คิดเป็นร้อยละ 0.74 ได้แก่น้ำใต้ดินนั่นเองค่ะ และก็เหลือน้ำเพียง 2 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ที่จะเป็นตัวแทนของน้ำจืดที่สามารถนำมาใช้ได้ทันที มาจากแหล่งดังนี้ค่ะ ทะเลสาบ บึง และแม่น้ำ คิดเป็นร้อยละ 0.01 เท่านั้นเองนะคะนักเรียน และเรื่องต่อไปของวัฏจักรน้ำค่ะ ก็คือการประหยัดน้ำและการอนุรักษ์แหล่งน้ำ ซึ่งครูก็ได้แนะนำ10 กิจกรรมในการประหยัดน้ำให้นักเรียนไปแล้ว ได้แก่การอาบน้ำโดยใช้ฝักบัว การโกนหนวดโดยใช้ทิชชู่เช็ดก่อนนะคะ จึงล้างน้ำ การแปรงฟันโดยใช้แก้วรองน้ำแทนการปล่อยน้ำทิ้งค่ะ การใช้ชักโครกโดยการบรรจุน้ำในโถน้ำด้านหลังนะคะ การซักผ้าโดยการรวบรวมผ้าให้มากพอต่อการซักแต่ละครั้ง การล้างถ้วยชามโดยเราใช้ทิชชู่เช็ดคราบเศษอาหารต่างๆออกก่อนแล้วค่อยล้างน้ำค่ะ การล้างผักผลไม้เราจะใช้ภาชนะรองน้ำเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ การทำความสะอาดพื้น ซักหรือซักล้างอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะใช้ภาชนะในการ ใส่น้ำแทนการฉีดน้ำค่ะ การรดน้ำต้นไม้ก็จะใช้ฝักบัวรดน้ำหรือสปริงเกอร์แทนสายยางค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการล้างรถค่ะ เราจะใช้ถังรองน้ำนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆชุบเช็ดรถ แทนการใช้สายยางฉีดโดยตรงค่ะ อันนี้จะประหยัดกว่านะคะ แต่ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่ยังประหยัดน้ำค่ะ และสำหรับการอนุรักษ์แหล่งน้ำในท้องถิ่นนะคะ ก็มีหลายวิธี วิธีแรกก็ได้แก่ การกักเก็บน้ำฝนค่ะ เมื่อฝนตกเราก็จะมีภาชนะสำหรับรองรับน้ำแล้วก็เก็บเอาไว้ค่ะ การปลูกพืชนะคะที่ใช้น้ำน้อย จะช่วยลดปริมาณการใช้น้ำได้ค่อนข้างมากค่ะ การบริหารจัดการแหล่งน้ำในชุมชน เช่นการขุดลอกขยายคลองธรรมชาตินะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ การปลูกฝังการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าแก่คนในชุมชนค่ะ เพื่อสร้างจิตสำนึก ร่วมกันสู่การปฏิบัติเป็นกิจวัตร ปลูกฝังคุณค่าของน้ำตั้งแต่ระดับในโรงเรียนไปถึงชุมชนนะคะ เรื่องต่อไปของวัฏจักรน้ำก็คือ เมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งค่ะ ภาพเดิมนะคะที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว นี่นะคะที่ได้ทำ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้ไว้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเมฆค่ะ และอันนี้ก็คือหมอกนั่นเองค่ะ มาดูเมฆกันก่อนเลยนะคะ เมฆเกิดจากละอองน้ำที่รวมตัวกัน แล้วลอยอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ส่วนหมอกนั้นเกิดเหมือนกันเลยค่ะ เกิดจากละอองน้ำเหมือนกัน รวมตัวกันแต่ลอยอยู่ใกล้พื้นโลกหรือบนยอดเขานั่นเองค่ะ เมฆและหมอกอยู่ในสถานะใดคะนักเรียน ทวนก่อนนะคะ ตรงนี้คือเมฆค่ะ และนี่คือหมอกนะคะ เมฆและหมอกค่ะ หลายคนคิดว่าเมฆและหมอกนั้นอยู่ในสถานะแก๊สใช่ไหมคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ จริงๆแล้วเมฆและหมอกอยู่ในสถานะของเหลวค่ะ แต่เมฆและหมอกในเขตหนาวนั้นอาจจะเป็นผลึกน้ำแข็งได้ จึงมีสถานะได้ทั้งของเหลวและของแข็งนะคะ และเรื่องต่อไปของวัฏจักรน้ำค่ะ คือเรื่องหยาดน้ำฟ้าค่ะ หยาดน้ำฟ้าเป็นชื่อเรียกรวมของหยดน้ำและน้ำแข็งค่ะ ที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำแล้วตกลงมาสู่พื้น ได้แก่ฝน ลูกเห็บ และหิมะ หยาดน้ำฟ้าได้แก่อะไรบ้าง หยาดน้ำฟ้าก็ได้แก่ฝนค่ะ ลูกเห็บ และหิมะค่ะ หยาดน้ำฟ้าแต่ละชนิดอยู่ในสถานะใด มาดูอย่างแรกเลยนะคะ ฝนค่ะ ฝนเป็นหยดน้ำนะคะ มีขนาดประมาณ 0.5 ถึง 5 มิลลิเมตรค่ะ ฝนส่วนใหญ่ตกลงมาจากเมฆนิมโบสตราตัสหรือคิวมูโลนิมบัสนั่นเองค่ะ ฝนเนี่ยคะอยู่ในสถานะของเหลวค่ะ หยาดน้ำฟ้าชนิดต่อไปก็คือ ลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่กว่า 5 เซนติเมตรค่ะ เกิดขึ้นจากกระแสในอากาศแนวดิ่ง ภายในเมฆคิวมูโลนิมบัส พัดให้ผลึกน้ำแข็งสะสมตัว จนมีขนาดใหญ่แล้วก็ตกลงมาค่ะ เจ้าลูกเห็บนะคะ ดูในรูปค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะตกลงมาพร้อมฝนนะคะ ลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งค่ะ แบบนี้นะคะ แบบในรูปเลย เขาอยู่ในสถานะของแข็งค่ะ และหยาดน้ำฟ้าชนิดสุดท้ายค่ะ หิมะนั่นเองค่ะ หิมะเป็นผลึกน้ำแข็งนะคะ ขนาดประมาณ 1-20 มิลลิเมตร ซึ่งเกิดจากไอน้ำ จากน้ำแข็งที่เย็นยิ่งยวดระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง แล้วตกลงมาค่ะ และประเทศไทยก็เคยมีหิมะตกนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เนื่องจากอากาศตอนนั้นนะคะ หนาวเย็นมากๆค่ะ อันนี้เป็นภาพของหิมะค่ะ ถ้าเราขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์จะเป็นภาพที่สวยงามมากดังภาพนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาอยู่ในสถานะของแข็งค่ะ และวัฏจักรน้ำเรื่องต่อไปค่ะ คือเรื่องการหมุนเวียนของน้ำ ก็จะเป็นลักษณะดังภาพเรียกว่าวัฏจักรน้ำค่ะ ถ้าดูจากภาพง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำค่ะ ได้รับความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์นั่นเอง ก็เกิดการระเหยขึ้นไปค่ะ กลายเป็นไอนะคะ หรือเกิดจากการคายน้ำของพืชก็ได้ ขึ้นไปเป็นไอในอากาศ จากนั้นไอน้ำและหมอกต่างๆ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆค่ะ จากก้อนเมฆพอหนักขึ้นหนักขึ้น เขาก็ตกลงมาเป็นฝนค่ะ และก็แทรกซึมลงไปในดิน ส่วนหนึ่งก็กลับมาที่แหล่งน้ำนะคะ และส่วนที่ซึมลงไปในดินก็สามารถมาที่น้ำใต้ดินได้อีกค่ะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำนะคะ ระหว่างของแข็งของเหลวและแก๊สในวัฏจักรน้ำนี้ น้ำจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะไปกลับ จากสถานะหนึ่งไปสถานะหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด เช่น การเปลี่ยนแปลงระหว่างชั้นบรรยากาศ น้ำที่พื้นผิวดิน ผิวน้ำ น้ำใต้ดิน และพืชค่ะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้สามารถแยกได้4ประเภท ก็คือ การระเหยเป็นไอ การเป็นหยาดน้ำฟ้า การซึม และการเกิดน้ำท่าค่ะ แล้วก็มาถึงการมอบหมายงานนะคะ เนื่องจากครูสรุปเรื่องวัฏจักรน้ำแล้ว การมอบหมายงานในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ และสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม หรืออาจจะทบทวนจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสรุปความรู้ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน Padlet นะคะ จากลิงก์นี้หรือ QR Code ค่ะ มาดูวิธีการกันเลยนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ค่ะ โจทย์ก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพ หรือหาภาพจากแหล่งต่างๆ เช่นอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ มาลงในแอปพลิเคชัน Padlet นะคะ พร้อมทั้งอธิบายเนื้อหาจากบทเรียนเรื่องการหมุนเวียนของน้ำ ซึ่งประกอบไปด้วย เรื่องแหล่งน้ำต่างๆ การใช้น้ำอย่างประหยัด เมฆ หมอก น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง หยาดน้ำฟ้า หรือการหมุนเวียนของน้ำ ลงในแอปพลิเคชัน Padlet พอระบุเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อชั้นและเลขที่ด้วยค่ะ ลิงก์ในการส่งภาพนะคะ ในโปรแกรม Padlet คือลิงก์นี้ค่ะ หรือ QR Code นี้นะคะ ไปดูวิธีการลงภาพส่งงานในโปรแกรม Padlet กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เข้าสู่โปรแกรม Padlet ด้วย QR Code หรือลิงก์ที่ครูจะส่งให้ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนักเรียนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโจทย์นะคะ โจทย์เรื่องการหมุนเวียนของน้ำ ส่วนตรงนี้ที่นักเรียนเห็นก็จะเป็น ส่วนที่เพื่อนๆหรือคนก่อนหน้านี้เขาตอบมาแล้ว นะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปกดเครื่องหมายบวกค่ะ กดเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ตรงชื่อเรื่อง อย่างอันเนี้ย คนเนี้ยเขาเลือกตอบเรื่องแหล่งน้ำต่างๆค่ะ แต่นักเรียนอาจจะ พิมพ์ชื่อเรื่องที่จะส่งภาพได้หลากหลายค่ะ เช่น แหล่งน้ำต่างๆ การใช้น้ำอย่างประหยัด การอนุรักษ์แหล่งน้ำ เมฆหมอกน้ำค้าง น้ำค้างแข็ง หยาดน้ำฟ้า หรือการหมุนเวียนของน้ำก็ได้ค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะ บรรทัดต่อไป ตรงนี้เราก็อธิบายภาพนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว หรือเรากำลังจะถ่าย อันนี้เขาอธิบายว่าทะเลเป็นแหล่งน้ำเค็มที่มีปริมาณมาก ถ้าให้ครูเดานะคะ เขาต้องใช้ภาพทะเลแน่นอน พิมพ์อธิบายภาพนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กดเพิ่มภาพ ตรงนี้คือกดเพิ่มภาพ คือภาพต้องมีอยู่ในโทรศัพท์แล้ว หรือตรงนี้กดถ่ายภาพค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีคำว่าสีตรงนี้ค่ะ พอเรากดก็จะมีให้เราเลือกสีขาว สีแดง สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง เป็นการเลือกกรอบสีค่ะ ให้กับคำตอบของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนเลือกสีขาวกรอบก็จะเป็นสีขาว เลือกสีกล่องคำตอบนะคะ เลือกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จทุกอย่างภาพเราก็โหลดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากดคำว่า เผยแพร่ค่ะ เพื่อเป็นการส่งงาน แค่นี้คำตอบของนักเรียนก็จะมาถึงครูและครูก็จะตอบตรวจให้คะแนนด้วยนะคะ แต่ สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมก็คือ เวลาเราพิมพ์อธิบายภาพแล้ว ให้นักเรียนใส่ชื่อชั้นและเลขที่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ